เมื่อราว หกสิบหก ล้านปีก่อน โลกถูกปกครองโดยสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่เรียกว่าไดโนเสาร์ พวกมันครอบครองโลกใบนี้มาอย่างยาวนาน แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ท้องฟ้าที่เคยสงบสุข เริ่มแปรปรวนเมฆดำทะมึนปกคลุม พร้อมกับลมที่พัดแรงอย่างผิดปกติ ลูกไฟขนาดมหึมาจากฟากฟ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ตรงมายังโลกของไดโนเสาร์อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แรงปะทะของมันส่งผลให้ภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ ลาวา และเถ้าถ่านพวยพุ่งขึ้นฟ้า โลกถูกห่อหุ้มด้วยฝุ่นหนา คลื่นกระแทกมหาศาลจากแรงชนทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าป่าทั้งป่า ถูกพัดราบเป็นหน้ากลอง ไดโนเสาร์ทั่วโลกตกใจสุดขีด พวกมันพยายามวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ท่ามกลางเปลวไฟและฝุ่นควันที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง แม้แต่นักล่าผู้ยิ่งใหญ่อย่างทีเร็กซ์ก็ต้องดิ้นรนหนีจากความหายนะที่ตามไล่หลังมาติดๆ ไม่นานโลกก็ถูกปกคลุมด้วยเถ้าถ่านหนา แสงอาทิตย์ถูกบดบังอย่างสิ้นเชิง โลกเข้าสู่ยุคมืดมิดและเย็นเยือก สิ่งมีชีวิตที่เคยรุ่งเรืองกลายเป็นเพียงซากที่ถูกแช่แข็งไว้ชั่วนิรันดร์ โลกก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความมืดและหนาวเหน็บ ไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายยืนมองดวงอาทิตย์ที่กำลังลาลับไป มันคือภาพสุดท้ายของยุคที่เคยรุ่งเรือง ทิ้งไว้เพียงร่องรอยสุดท้ายที่ถูกฝังในดิน รอยเท้าที่กลายเป็นฟอสซิล อันเป็นหลักฐานของชีวิตที่เคยยิ่งใหญ่ แม้นี่จะเป็นจุดจบของยุคไดโนเสาร์ แต่โลกกำลังเปิดบทใหม่ บทของสิ่งมีชีวิตที่จะครอบครองโลกใบนี้ต่อไป มนุษย์